พี่โชคทำอะไรอ่ะ กินยอดผักบุ้งแม่เหรอ ฮะ พี่โชคกินผัก ดูดูดูนางกิน หากินผักบุ้งดู อีกตัวหนึ่งก็หากินยอดผักยอด ยอดผักยอดข้าว มันไม่มีแล้วลูก ดูเขาเถอะดูฟันเนี่ยก็ <laughs> มีคนมาเล็มหญ้าให้ทุกคนเอ้ยพี่ ดูเขาเถอะ พี่โชคพี่โชคกินยอดผักบุ้ง <laughs> อะ พี่โชคกินผัก อืม โชคกินผักอ่ะลูก อืม ดูดูเขาเถอะ อืม ผักแม่มันจะยอดขาดนะ ชิมเหรอ ชิมผักปลอดสารพิษเหรอ ชิมก่อนพวกเลยเหรอ โอ้ย ดู ขอชิมหน่อยนะแม่แต่อีกตัวนึงนะพี่พี่ทุกคน เขาก็หายอดข้าวนะคะ ยอดอ่อนต้นข้าวอ่ะมันไม่ค่อยมีแล้ว ไปเข้าบ้านไปลูกไป ไปพี่โชคเข้าบ้านนะ นอนเลย อืม อืม หาน้อง ต้นดอกมะลิก็ออกดอกร่วงหมดแล้วนะทุกคน ร่วงหมดแล้วเนี่ย หืม เนาะ หืม ดอกมะลิ ดอกมะลิออกช่อนะทุกคน คุณนายตื่นสาย ช้ำๆปักๆก็พอได้ขึ้นได้สวยอยู่นะคะ รอน้องออกดอกสีว่าจะเป็นสีอะไรนะคะ ดอกมะลิกำลังนี่เลย ออกดอก คลิปนี้ก็มาให้ดู ธรรมชาติ ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนู่นนะคะ ค่ะ ดู อันนู้นน่าจะเป็นแฟงหรืออะไรหนูไม่แน่ใจ หนู หนูโรยไว้แล้วหนูก็ลืม <laughs> ทุกคนหนูลืม อ่ะ เนี่ย ก็นะ เออมะเขือเทศก็กำลังจะไอ้นี่ให้เราเลย นี่ คน กำลังเป็นลูกให้นะคะ เขากำลังเป็นลูกให้ นี่เห็นไหมทุกคน มะเขือเทศเดี๋ยวเขาจะออกพรึบเลยนะ เราจะได้เก็บไว้มะเขือเทศไว้กินนะคะ เราจะได้เก็บมะเขือเทศไว้กินแล้ว นะ ก็ หนูก็จะเลาะๆใบต้นไหนมันไม่ค่อยสมบูรณ์หนูก็จะดึงหักมันทิ้งไปนะ อันนี้ก็นี่นี่นี่ นี่เป็นลูกให้แล้วทุกคนจ๋า ขอบคุณที่รับชมนะคะ คลิปนี้ก็มาให้ดูประมาณนี้แหละ นะ ขอบคุณที่รับชมให้กันแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะขมิ้นค่ะ ขอบคุณนะคะ